โรงรับจำนำเทศบาลนครและเทศบาลตำบลวิชิต ปรับลดอัตราดอกเบี้ยและขยายระยะเวลาชำระหนี้ เพื่อสำรองเงินไว้ช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 และรับเปิดเทอม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพของประชาชน และเศรษฐกิจโดยรวมอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ ประกอบกับอยู่ระหว่างการเปิดโรงเรียน สถานธนานุบาลเทศบาลนครภูเก็ต จึงได้เพิ่มมาตรการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระของประชาชน โดยการปรับลดดอกเบี้ยและขยายระยะเวลาในการรับจำนำ พร้อมสำรองเงิน 100 ล้านบาท เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับประชาชน และยังช่วยให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้ดีขึ้น โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 30 มิถุนายน 2563 แบ่งอัตราดอกเบี้ยออกเป็น 2 ช่วงคือ เงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.125 ต่อเดือน เงินต้นเกินกว่า 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.00 บาท ซึ่งการคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามมติคณะกรรมการจัดการสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าภาคเอกชน นอกจากนี้ผู้จำนำยังสามารถผ่อนชำระเงินต้นที่จำนำได้ โดยทางสถานธนานุบาลเทศบาลนครภูเก็ตไม่จำกัดวงเงินผ่อนชำระและขยายเวลาไถ่ถอนทรัพย์จำนำ 4 เดือน 30 วัน เป็น 8 เดือน 7 เดือน 30 วัน เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้จำนำอีกทางหนึ่ง โดยในปี 2563 สถานธนานุบาลให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในช่วงเวลาดังกล่าวอยู่ที่ 44 ล้านบาท คาดว่าเม็ดเงินจำนวน 100 ล้านบาท จะเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนอย่างแน่นอน นายสุรเชษฐ์ ท้าวพันแดง ผู้ช่วยผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลนครภูเก็ตกล่าวว่า ในแต่ละวันมีประชาชนมาใช้บริการเฉลี่ยวันละ 200 คน ซึ่งทางสถานธนานุบาลก็มีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชน ในส่วนของเทศบาลตำบลวิชิตก็ได้มีการสำรองเงินไว้ 80 ล้านบาท เพื่อใช้ในการให้การช่วยเหลือทางการเงินระยะสั้นแก่ประชาชน นางสุคนทิพย์จินดาพล ผู้จัดการสถานธนานุบาลตำบลวิชิตกล่าวว่าสำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลวิชิต มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 วันละประมาณ 80-100 คน และในช่วงนี้ทางโรงเรียนต่างๆกำลังจะเปิดภาคเรียน ทางสถานธนานุบาลจึงได้มีการเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ทั้งนี้ทรัพย์สินที่ประชาชนนำมาจำนำไว้มากที่สุดคือ ทองคำรูปพรรณร้อยละ 99 รองลงมาคือประเภทนาฬิกา กล้องถ่ายรูป เครื่องมือช่าง
Audio Jungle. Audio Jungle.